ดึงหน่อยจังคอย ลง ระวัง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  เอาไปจ้าคลอดแล้วคลอดแล้วคลอดแล้ว โอ้โอ้คอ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  เรียบร้อยค่ะเรียบร้อย ตีสามสามนาทีของวันที่ยี่สิบแปด
สมาธิเริ่มใหม่แล้ว
พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาวหมีขาวได้คลอดลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้าลูก X-Ray แปดสองห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าลุกป้าลุก
ทำคลอดโดยคุณพ่อไพวันหานคำตันจ้า หนูคลอดแล้วจ้าหนูคลอดแล้ว จิมมิไหมคะพ่อจิมมิไหม
หันอีจี หันอีจีหันอีจี
จิมมิค่ะจิมมิ หนูได้ลูกสาวค่ะ
อะไรเนี่ยผูกข้อเราตัว
ไอ้วันออกมาแล้ว หนูสมบูรณ์ด้วยแดงด้วยค่ะ แดงมาก
เรียกลูกเรียก เรียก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  ผู้ตายเหยียบขามา
โอ้ตัวนั้นแบบนี้หางบานเนี่ย ไอ้หางยองหาง
โอ้ยเรียกลูกเป็นให้ แม่ไม่ยังไงยังเรียกลูกเป็นให้ค่ะตรงนี้ อืม อ่าเรียกลูกอีหลาเรียกลูก แม่สาวจ้าแต่ว่าเราคลอดง่ายอยู่ คลอดง่ายเติบ อยู่ดีไม่แห้ง ออกธรรมชาติออกปกติเลยจ้ะ